สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้ มาพี่น้องมา ซุมแซวครับพี่น้อง มื้อนี้แกงหน่อไม้ครับ สาวสี เฮาทักทายพี่ทักทายน้องก่อน
สวัสดีค่ะ
แม่เฒ่าเด้พี่น้องนี่
สวัสดีค่ะ
เฮ้ย แม่เฒ่าครับ นี่แม่เฒ่าใหญ่ครับ แม่เฒ่าใหญ่ แม่เฒ่าใหญ่ ใส่แว่นแล้ว
ใส่แว่นตัวแม่เฒ่าใหญ่
ทั้งพี่น้าสาวครับ น้อง สวัสดีครับ น้องสาวสีครับ คือกันบ่พี่น้อง
น้องเมีย
เออ น้องเมีย น้องเมีย <laughs> มีอยู่สี่คนเนาะ มื้อนี้แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง มาพี่น้องมา
ใส่หยัง
ซุมแซว แกงหน่อไม้ หน่อไม้หยังเกาะ หน่อไม้
หน่อไม้ไผ่แล้ง
หน่อไม้ไผ่แล้ง นี่พี่น้องได้มาใหม่ๆ กำลังพากันปอกครับ ปอกหน่อไม้ แต่ยามแล้งมาเฮ็ดหยังเนี่ย <laughs> ซุมแซว ซุมแซวกันกินข้าว
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ตำบักหุ่ง ซั่วข้าวปุ้น
เพิ่นสิกินนำบ่าวท้าวบ่ล่ะนี่ <laughs> ซุมแซวกัน เอากินแบบแซ่บแล้วมันใส่เห็ดบดพี่น้องเอ้ย เห็ดบดคือแก่
พอดี พอดี
พอดีเนาะ ใส่รถมาเนาะ บ่ได้แก่ได้ ใส่รถมาอย่างดีพุ้นน่ะ แม่น ใส่ดอกบักอึ เขาเอิ้นอีหยัง ไอ้
ดอกฟักทอง
ดอกฟักทอง
โอ้ ดอกฟักทองบ่ <laughs> ดอกบักอึ ผักกะแยง โอ้ย พุ้นน่ะ ผักกะแยงพี่น้อง กับบักบวบ
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่บ้านเฮาบักบวบ บักบวบว่าซั่น เอา เดี๋ยวปอกแล้วจักหน่อยครับ มา
มาซด
สับแกงต้ม โอ้ย เพื่อสิได้กินมื้อนี้ ต้มเพื่อสิจืด มันจืดไวดอกแหละหน่อไม้อันนี้
ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง
ฮะ
ประมาณครึ่ง
ต้มประมาณครึ่งชั่วโมง สาวสีปากแดงนี่พี่น้องมื้อนี้
แดงคู่มื้อ
แดงคู่มื้อ <laughs> บ่แดงบ่มีแฮงย่างเด้ครับ
บ่มีแฮงเฮ็ดเวียก
บ่มีแฮงเฮ็ดเวียก บ่อยู่แต่พ่อเฒ่าเด้พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่า <laughs> พี่น้องว่าอยากเห็นกินข้าวกับพ่อเฒ่าว่าซั่น โธ่ สร้างว่าแท้เนาะ
พ่อเฒ่าคนขยันสามัคคี
เออ บ่อยู่เถียง เพิ่นไป
ไปไถนา
ไถนา ไปไถนาครับพี่น้อง ไปไถนา
ฝนบ่ทันตก
ฝนตก หาวขนาดเลย ได้รถไถใหม่ เอา บรรยากาศเก่าๆ พี่น้องที่เคยมาถ่ายให้เบิ่งครับ แต่กี้โดนแล้วล่ะ เนี่ย บ้านอยู่นา นาอยู่บ้านนะครับ บ้านอยู่นา นาอยู่บ้าน แดดครึ้มเอ้ามื้อนี้ แดดแน่ครึ้มแน่เอ้าแน่
แดดครึ้มเอ้า
เว้าโตดเด้ <laughs> เว้าโตดมันซื้อเลขเว้ย
ทั้งแดดทั้งครึ้มทั้งเอ้า
แม่น แดดครึ้มเอ้า เอามาพี่น้อง หลังจากปอกแล้วครับ มาทุบมาจักมายำ
ปกขาไว้ก่อน
เออ เอิ้นบ่คือกันเด้ พี่ ใส่ให้พี่น้องมาก่อน
โอ้ย
ทุบแล้ว
เป็นบ่อึดแต่
เบิ่ง
พี่ในหม้อพี่ก็ทุบแล้ว
สาวสี โอ้ย เจ้าคือกำสากมา พี่น้องเบิ่งเด้อ
เต็มมือพอดี
เต็ม โอ้ พุ้นน่ะ พี่สาก
ตัวนี้
เออ เอ้า มาทีหลังครับ มาทีหลังเอื้อยใหญ่ ทักทายพี่ทักทายน้องพู้นน่ะ ใหญ่กว่าหมู่อีหลีเด้ครับ
ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่กว่าหมู่นะครับ ใหญ่อีหลีครับ บ่น้อยเด้ สิเฮ็ดหยังบัดนั้น
โอ้ย ลูก
อีหยัง สิเฮ็ดหยังหั่น
สิย่องให้ตั๊ว
เอ้า โอ้ สิคั้นเอาบ่เดี๋ยวนี้
ยานางตั๊ว
บ่ได้ตำ
บ่
โอ้ คักแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้กินขี้มือแม่เฒ่าแล้ว <laughs> โอ้ย พู้นน่ะ ย่องเอาอีหลี
แซ่บขนาดละบาดนี้
เอ้ย เทิงแซ่บเทิงนัวคักพี่น้องมื้อนี้ แล้วแต่อันหม่องนะครับ บางหม่องเพิ่นก็ตำ บางหม่องเพิ่นก็ปั่นนะครับ
มีเครื่องปั่นเนาะ
เออ ผู้เพิ่นมีเครื่องปั่น
มาจัก
ก็ปั่นเอา
มา มาเอื้อยใหญ่
เออ มาเอื้อยใหญ่
ตอนใหญ่ มันตอนใหญ่
เพิ่นบ่แข็งแรงเด้ครับ นี่เพิ่นหาแต่ไปปาดมา ถืกปาดครับ ใส่ติ่ง เพิ่นใส่ติ่งขึ้นเขียงขึ้นเตียง รู้สึกว่าสิลดกว่าเก่าอยู่
แฮงไคกว่าเก่า
บาดเทื่อเซา บาดเทื่อเซาแฮงไคกว่าเก่า
บาดเทื่อเซาแฮงไคกว่าเก่ามานี่
กินแล้วก็นอน
กินแล้วก็นอน
แบบนี้เขาเอิ้นจักหน่อไม้
จักหน่อไม้ โอ้
จัก
แต่ข่อยบ่จัก
ข่อยบ่จัก
ทุบเอา
บ่จักก็จื่อไว้บัดนี้
แต่ข่อยบ่จักนี่ นี่โฮม
จักมาแล้วก็เป็น
เออ โฮมกันพี่น้อง ตุ้มโฮม หายากเด้ครับ บรรยากาศแนวนี้ โดนๆ โดนอีหลีครับ จั่งได้มาอยู่จั่งซี้ ห้วย คือมืดเข้ามืดเข้าแล้ว ฝนสิมา ฝนก็สิมาเพราะฝน ใส่มันแตกอยู่บ่ เออ แตกอยู่ตั๊วละ หลังจากย่องคราวหนึ่งมึง โว้
เป็น บ่เป็นตาย้าน
จนเป็นฟองพี่น้อง นี่ล่ะ ยานางมันเป็นจังซี่ล่ะครับ เออ เอา
มันเป็นยาง
แล้วเรียบร้อย เอาไปต้มหั่นตั๊วบัดนี้ พู้น ทางพู้นก็แล้วแล้ว เรียบร้อยครับ ไป ให้เบิ่งทุกขั้นตอนไปเลย โอ้ย หม้อบักใหญ่เลยบัดนี้
ปลาใหญ่เด้อ
ปลาใหญ่ต้มบ่ โอ้ หม้อบักใหญ่เลยเด้ พู้นน่ะ โอ้ย มา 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 ตำข้าวเบือใส่พี่น้อง คือซุเทื่อครับ ตำข้าวเบือใส่คืออันน้องสาวบ่าวท้าวเฮ็ดนั่นแหละ ตำใส่ อาจสิเวียนๆ มึนๆ งงๆ แหน่เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ ใส่ครกหินเลย
ครกเหล็ก
เออ ครกเหล็กบ่ โอ้ ครกเหล็ก ป้งๆ ว่ามันโป่งว่ามันเลย ตำข้าวเบือครับ ข้าวเบือหรือว่าข้าวแช่นี่แหละครับพี่น้องนี่ ข้าวแช่นี่ เออ นั่นละ พอใส่อีก ใส่อีก เพราะว่าหน่อไม้เฮามันหลาย พี่ หลังจากคั้นแล้วพี่น้อง พี่น้องที่ว่าอิหยังก็กินเครือหมาน้อย มันก็สิคือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ คั้นแล้วมันก็สิเป็นแบบนี้ แต่ว่าเครือหมาน้อยมันสิเป็นวุ้น เป็นวุ้น นี่ โอ้ย ใส่บักพริกหน่วยนำ ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่น้อยเผ็ดน้อยเด้อตัวนี้เด้อ บ่แม่นว่าใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายเด้ สิเป็นตาแหลกบ่ ฮือเบิ่งครกมันคือจั่งเรียบคักแท้ นี่ เปิดครกกับสากบัดนี้ ครกกับสาก
โอ้ รินน้ำออกก่อน ฮะ มันสิเดียกจะตาย
นี่พี่น้อง น้ำยานาง <laughs> ใส่ข้าวเบือเรียบร้อย ว่างหั่นตำ โอ้ย บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอันคักๆ ตำแล้วก็เอาน้ำยานางมากองลง กองใส่ตะแกรงนี่ลง โอ้ย ขี้มือแม่เฒ่า เขียวอึมดึมดีขนาด เอ้า เทใส่กับอันนี้โลดพี่น้อง เทใส่กับหน่อไม้เลย ข้าวเบือจั่งให้มันไปเปื่อยอยู่พุ้น เอ้ย เดี๋ยวเอาน้ำใส่อีก โอ้ หมกเขาก็เฮ็ดแนวนี้เนาะ
แม่น
หมก เดี๋ยวก็เปื่อยแล้วนะข้าวเบือ นี่ อุ้ย อุตัวขนาดเลย
เดี๋ยวเอาน้ำมาใส่
เอาน้ำใส่ น้ำใส่แล้วไปค้างจักคราว ปรุงปลาแดก ชูรส แล้วก็เอาพริกหน่วยลง เอาพวกเครื่องอันนี้ลงครับ เห็ดบดแหน่ เห็ดบดแหน่ แล้วก็ดอกอื้อแหน่ ยานาง เอ้ย ฮ้อน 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 โอ้ย บ่าวเฒ่าไปหลงจับ เอาไปค้างโลดบ่ พี่ ผักพี่น้อง ผักเฮาสิใส่ ผักกะแยง โอ้ย คือหลายแท้ผักกะแยง เห็ดบดนะครับ บักบวบ ยอดบักอื้อนะครับ เนี่ย ลูกโดด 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 ใส่แหละ คือบ่เปิดแหละ โอ้ ทาน้ำ ใส่เบิ่ง ชูรส ชูรส ใส่ชูรสไว้ก่อนบ่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่โลด เออ พู้น แม่ครัวหลายคนเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย จักเอื้อยจักน้องพุ้นเด้
เอาแบบบ่ตั๋ว
เออ เอาแบบบ่ตั๋วโลด แม่ครัวหลายคน ซุ่มแซวกันหลายๆ คนครับพี่น้องมื้อนี้ บ่าวท้าวสิบ่ได้ถ่ายแบบว่านั่งกินผู้เดียวเด้อมื้อนี้ นั่งกินแบบซุ่มแซว จักแม่เฒ่าแหน่ เอื้อยแหน่เนาะ น้าสาวแหน่
เอาอีกบ่ พอก่อนเนาะ
พอก่อน เอาปลาแดกมาใส่
ดูนะ อุ้ย
ใส่ปลาแดกแล้ว
ตั๋วเลย
นี่ปลาแดก โอ้ ปลาแดกคือมีแต่ตอนแท้
ปลาแดกขวดเท่ามื้อนี้
ตอนได้ลงโลด ปลาแดกกระปุกบ่ เออ ตอนแล้วลงโลด
ตอนมันเป็นกลาง
เออ เป็นกลางเนาะ อุ้ย พออยู่หั่น เน็กลง เน็กลง
บ่มีปลาแดกขวดใส่นำบ่
พอดีเลย
ปลาแดก
พุ้นน่ะเป็น พุ้นแล้ว ใส่ปลาแดกกระปุกเลย หอมห้วยห้วยพุ้นแล้ว โอ้ จนได้ริน จนได้ริน จนได้เทเลย
ปลาแดกแม่เฒ่า
โอ้ย พุ้นแล้ว
เน็ก เน็กเอา
เน็กเอา เน็กเอา
เน็กก็คือเน้น
เน็กก็คือเน้น เน้นก็คือเน็ก พู้น เออ ใส่เบิดเลย ผักอย่าเพิ่งเอาใส่ ให้มันฟดก่อนจักหน่อย
เอานี่ เอานี่ลงใส่
โอ้ เห็ด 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 เอาเห็ดลงก่อนเด้
เอาเห็ดลง
วุ่นวายคายปลาแดก <laughs> โอ้ เนี่ย ความแซ่บ ความแซ่บมันมาจากหลายๆ คนเด้ ความแซ่บมันว่า นี่พี่น้อง เอาเห็ดบดลงไป ผู้คนก็คนอยู่หั่นแหล้วบัดนี้ ย่านข้าวเบือติดหม้อเด้พี่น้อง ถ้าข้าวเบือติดหม้อมานี่ ห่วย
ใส่เกลือแหน่จักหน่อย
ยุ่งเลย ใส่เกลือบ่ เอา
จักหน่อย
ใส่เกลือจักหน่อย พู้น ซ่อยกันหลายไม้หลายมืออีหลีนี่ <laughs> โอ้ จักหน่อย คือจักหน่อยหลายแท้
เพื่อผักลงเด้
โอ้ เพื่อผักลง อ้าว
บ่ใส่อีกบ่นะ
เอ๊ะ
บ่ใส่อีกบ่นะ
พอแล้วบ่น้ำ
บักบวบมันลงน้ำ
เออ น้ำจากบักบวบ ถ้าน้ำจากบักบวบ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง ให้มันเดือดจักหน่อย มานี่สิคนถ้า เปิดพี่น้อง ฟดบกๆ เลยบัดนี้ เฮ้ย ฮะ เอาผักลงพี่นี่ ผักลง หลายคนปรุงมื้อนี้แซ่บคักแล้วครับมื้อนี้ ดูเด้อ ครบเลยเด้ครับ เอื้อยใหญ่ <laughs> เอื้อยกลาง เอื้อยน้อย เอาบักบวบลงไปครับพี่น้อง โอ้ หกแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ คั่วก็ได้ นี่ละ เอาแบบบ้านๆ นี่ละ คือบ่หวดลงโลด โอ้โห บักพริกพี่น้องเอ้ย
เต็มหม้อ
เออ โชคไผหมานมันเด้อ บักพริกนี่ โชคไผหมานมัน
เอาไว้ก่อน
เออ ผักกะแยงเอาไว้ซะก่อน คน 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 คนจะข้าวก็ได้เด้อ
นี่คือบ่มีน้ำใส่บาด
เออ พอดี พอดีก็จะเอาน้ำใส่ โอ้ย พี่น้อง โอ้ ตัวมาเด้อ ซดแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย อุ้ย น้ำลายไหลถ่าแล้ว พู้นน่ะ จักอีหยังแหน่ ผักบักพริก โอ้ยๆ
นี่แหละแนวแซ่บหลาย
แนวแซ่บหลายๆ ใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บหลาย แต่ว่าแนวห่อละ 5 บาท ใส่เบิดได้บ่หั่น มาใส่อีกเด้ กลัวมัน
เดี๋ยวให้มันผักยุบก่อนจักหน่อย
ผักยุบ ให้มันฟดจักคราว ให้มันฟดจักคราวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวผักกะแยงลงไป ขั้นตอนสุดท้ายคือเอาผักกะแยงลง แล้วก็ชิม ชิมแล้วบ่ ชิมแล้วเนาะ เอา คือว่าพอดีแล้วล่ะ เอา เดี๋ยวจักหน่อยไปแซ่บๆ โฮมกันอยู่แคร่พุ้นล่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เอาแบบตุ้มโฮมครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามาพี่น้องมา พ้อกับบ่าวท้าวครับ มื้อนี้มากินข้าวกับแม่เฒ่าครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงหน่อไม้พุ้น ซ้ำบักใหญ่เลยพี่
ซ้ำบักใหญ่
ซ้ำบักใหญ่ เอามาพี่น้องมา แซ่บๆ นำกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คน สี่คนมื้อนี้มาพี่ บ่าว เออ
ลืมนับ
เออ ห้า <laughs> มา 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 บ่าวท้าวถ้วยเดียวโลด ตำบักหุ่งแหน่ ปิ้งปลาแหน่ อิหยังอีกล่ะ ข้าวปุ้น แกงหน่อไม้ โอ้ย หลายอย่าง มา มา แซ่บๆ นำกันพี่น้องมื้อนี้ กินแบบตุ้มโฮม อาจสิบ่ชัดปานใดเด้อพี่น้อง อาจบ่ชัดเจนปานใด มา โอ้ ว่าสิซดฮ้อนๆ เย็นเบิดเลยนี่
อย่าเป่าเด้อ
ปากสิโพง
เออ ปากสิโพงแม่เฒ่าว่า เอา มาเด้อพี่น้องเด้อ
แกงหน่อไม้
โอ้ อากาศก็ฮ้อน โอ้ ถ้วยซิมมันตำหุ่งเผ็ด
เผ็ดบ่
บ่ทันได้เซาเลยนะ
หึ
บ่ทันได้เซาเฮ็ดเลย
ฮ้อ
โห
บักบวบ บักบวบ
มันฮ้อน น้ำบักบวบ
โอ้ย
น้ำบักบวบออก
เฮ้ย ฮ้อน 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 ซดฮ้อนๆ ผู้เดียว พี่ซดพี่ก็ได้นะ
กับมันกระถิน
ผักก็หลายหลาย ให้ป้าใหญ่เด้อพี่น้องถ่ายให้มื้อนี้ ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆโลดก็ได้เด้อ <laughs> ให้ป้าใหญ่ถ่ายให้ครับ
ใส่ดอกหมากบวบ ดอกหมากบวบกับอันหมากพริกเบิดคือกัน
ดอกหมากอื้อ
ดอกหมากอื้อ
ซดใส่กันโลด
ดอกหมากบวบ ไอ้ไสนะ
บ่ผิด บ่ผิด บ่โตดเนาะ
เอาตัว เผ็ดแฮงอยู่ตรงนั้น
มันเน้นหมากพริก อันมันหน่วยงาม มันใส่เอา
ใส่ว่าซั่น
โอ้ กินหลายๆ คนแซ่บดี
พ่อเฒ่าบ่ลงมา พ่อเฒ่าไปไถนาพี่น้อง
โอ้ แกงหน่อไม้ที่กัดเนาะ
เอา ฉีกปลาแดกก่อน
เอาโลด เห็นสู่คนอยู่บ่ <laughs> เห็นสู่คนเด้
เขาว่าอย่าติง อย่าติงแหม อย่าหายใจอีก
เพราะว่าเฮาแต่เคยจับกล้องพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวคุยเขาไป
ผักกาด
เส้นผักอันนี้ไปกินบ่
เนี่ย ความคิดว่าสิ
เอามา
ความคิดว่าสิตึกอัน
ปลา
ตึกปลา
ตึกปลาของเขา
เออ แนมเบิ่งน้ำแล้ว โอ้ย เป็นตาบ่ได้
เป็นหยังน้ำลาย
เป็นตาเลิก
เนี่ย โอ้ย หาเอาขึ้นมา ทางจะมันก็ลงไปก็ยัง เออ เออ
สดหลายๆ นะ ยายจ่อย
ฉันมันชวนหมู่ไปหา เหาะ เหาะ
ไปหาอิหยัง
หาหน่อไม้
โห แห้งก็แห้ง <laughs> ไปหาหน่อไม้ โอ้ย
ดูพริกบ่
เอามาพริกบ่
พริกบ่เป็นแห้งยำเรื่อย เอาพริกก็ใส่ออก
อันเป็นเลยนี่
น้ำพริก น้ำพริกแห้ง
โอ้โห มันขายออกมาแล้ว
มันเผ็ด ยื้อบ่ถงนำหมู่ครับพี่น้อง ได้ถ้วยพิเศษ
ขอบคุณกันนี่
บ่ เราสิเฮ็ดเทื่อเดียว
เฮ็ดบดยังคือเหนียวแท้ <laughs> เผ็ดแล้วบัดนี้ <laughs> ใส่กับแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กับตำบักหุ่งเผ็ดๆ บัดนี้ โอ้ย คักหลาย
มาพริกรอติบัด
มันเป็นพริกรอ
เดี๋ยวที่มาว่า
เอาบ่ยายจ่อย เอาไปให้ ให้บ่าวท้าว
อ๋อ
อย่าลงลงก่อน ใส่เบิดบ่นี่ถ้วย
หือ เออ
แม่เฒ่าเผ็ดแล้วบัด
ยำถืกบักพริกเนาะ
โอ้ย
ข้อยเกี่ยวขึ้นมาซะเห็นซะมาเอา
เอ้า มันคือกันกับหน่อไม้บ่
อันนี้มันขี้หน่วยเขียวเนาะ คือว่า
เผ็ดแล้วบัดนี้
ยำข้าวลง
เอาเกลือบ่
เกลือมาแจะ
กินบ่
คำข้าวก็ได้ เบิ่งสิเอาเกลือมาให้แจะ
ยำข้าวใส่
ฮ้อนนะฮะ
ยำนกตัวนี้ออกไป มันก็เซา
มันจั่งเซา
เซาคักแล้ว
มันสิเซาบ่ล่ะ
ไก่กินหวานนี่แฮง มันกินเทิงหัวเทิงไห
อ๋อ มาบ่มา
มันบ่มานะ ก็เว้าให้เฮาหัวแล้วก็เบิ่งแล้วบัดนี้ ยายนมหันเทิงหัวเทิงน้ำหูน้ำตา
เอาแจะเกลือ แจะเกลือจั่งเซาเผ็ดไว
ดอกมะอื้นคือมันหนวดเนาะ หัวมัน
โอ้ย บ่วงตัวนี้คือกันใหญ่กว่าหมู่ว่ะ
เอาบ่วงอันนั้นเจ้าเด้
บ่วงพิเศษบ่
บ่วงพิเศษจ้ะ
บ่วงพิเศษพี่น้อง
โอ้ย มันสิเอาออกให้
ออกให้หยัง
เอาออกหยังของเราสิกินเนาะ
โอ้ย มันเผ็ด
แม่เฒ่าย่านลูกเขยเผ็ด
เผ็ดแล้ววะ
เออ มันเผ็ดเดี๋ยวมันเผ็ดมันสะๆ เนาะ เป็นตาหน่ายเนาะ สิมิงสิมิ
แสดงว่าตอนปลูกนี่จ่มไปนำนี่
จักดาเนี่ย
แกงหน่อไม้ก็บ่บกจักเทื่อ
กินหลายๆ คนพี่น้อง ญาติกันกินมันจั่งแซ่บ เห็นอยู่บ่ล่ะ ยับไปไกลๆ ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆ แหน่
กินหมกกิน
แม่เฒ่าเผ็ดจนไห้แล้วพี่น้อง โอ้ย เห็นซุคนอยู่บ่
มันแซ่บหลายเว้ยเนาะ
ฮะ
เอามาไกลมันบ่อยากเห็น
เออ ก็บ่เห็นก็แพนหาเอา มือกล้องใหม่พี่น้อง เอามือกล้องใหม่
หันหาผู้นั้น
หันหาผู้นั้น หันผู้นี้เอา พู้นน่ะ อุ้ย ตอนมัน
คำเขาเป็นอันเนาะ คำเขา
กินนี่แหละ
คำอิ่ม
หาคำอิ่ม
แม่เฒ่าย่านคำเขาลูกเขยบัดนี้
แซ่บใส่ละ
ส่วนจะคำใหญ่ๆ นะติ
ตะกี้กินคำน้อยๆ นะพี่น้อง
ปลาแดกตอนกะแซ่บเลย
เอาเบิ่งสาวสีสีกปลาแดก
ฮะ สีกปลาแดกนะ
เบิ่งสาวสีสีกปลาแดกเด้อพี่น้อง
ปลาแดกตอนใส่คำข้าว
ตอนใส่คำข้าว เปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย จั่งกินผู้เดียว กินหลายๆ คนบัดนี้ เอามาเบิ่งกินหลายๆ คนมันจั่ง <laughs> มุมมัมมุมมัม แม่น ยามสูบปลา เดี๋ยวไปสูบปลา มื้อเดียวบกบ่เนาะ น้องสา
สูบอยู่ไสอะ
หน้าเลยครับ
สูบแล้วบ่
บ่
อยู่สระหั่นบ่
สระนั่นแหละ
นี่ สูบมันเฮ็ดหยัง
นี่เขาวางเพจเสาใหม่
เราไปไหว้ใส่ละป่ะ
หึ
เราไปไหว้ใส่ละป่ะ
หลายเลยนะ
แพตากแห้ง
โอ่งก็แตกละ
แพตากแห้ง
แพตากแห้ง
ลงเพจขายดิบัดนี้
สั่งกิโลขาย
สั่งกิโลขาย ปลาดุกม้วนนั่นขึ้นมา เอาเทลงหั่นเบิด จักตายจักหยัง
มันน่ะ ว่าคนๆ ที่ไหนแบบมันเย็นแล้วมัน
เอาหมากถั่วมาดิ
มันใส่ล่ะ
นั่นคือเก่า
สวนเอาหมากพริกได้ยายเอ้ย
โอ้ ดอกอันนั้นเนาะ
หมากพริกเป็นไรเป็นแห้งตักเอา
ออกเลยเด้อ
ก็ยังมันข้นอยู่
มันข้นแล้วบาดมันเย็นแล้วมันใส หมากอิหยังเกาะ คือหมากบวบตัวซอยผม
ของงูเหนียว
บ่
หมากลอย
บ่
เอ้า หมากอิหยังล่ะ
หมากคือหมากอื้อหน่อย
ก็คือหมากอื้อหน่อย คือหมาก
บ่ถืกจักหมาก
เขาเอิ้นหมากอิหยัง
แนวใด
คือหมากบวบนี่ มัน
บวบเหลี่ยมหั่นบ่
บ่ บ่ คือ
บวบเหลี่ยม
บ่ บ่
ค่านี่ค่ะ
หมากอิหยัง
เป็นเหลี่ยมๆ บ่
บ่เหลี่ยม
บ่เหลี่ยม หมากอิหยังซะ
หมากบวบนี่ล่ะ มันจะเขาเอิ้นหมากอิหยัง
ค่าขน ค่าขน เออ บ่
นึ่งใส่ปลาแซ่บ
หมากอิหยังซะ
หมากอิหยังก็บ่แม่นจักหมาก
เอ้า มันก็มีชื่อมันเนาะ หมากลง จักหมากอิหยังล่ะยาย
เครื่องหยัง อ๋อ
แดดแล้วค่ะ
สังกะสี
ตากแดด
เผ็ดอีหลีเด้อ
ได้เจ้ากัดพริกลองให้พี่น้องเบิ่งแหน่เด้อ
กินเบิดเลยดิ
นี่นี่ขอเอาออกมา
ไปกัดเฮ็ดหยังพริกหลอ กินเบิดบ่แห้งเลย
แม่จอยนั่นล่ะ เอาใส่ปาก
สดเลยเด้
โอ้ย เดี๋ยว
กินบ่เป็นตาแซ่บเลยจอย ตักข้าว
ชวนหาอัน
เพราะว่าคันมันเผ็ด คันมันเผ็ดแล้วกินกันยากข้าว มันเผ็ดเนาะ ไอ้
โอ้ย ตากล้องมันก็บ่อยากนำเนาะ
ตากล้องก็ปวดมือแล้วบัดนี้
ตากล้องกินยังบ่ทันได้
ตากล้องปวดขา
กล้องจัง
ตากล้องคลำปลาแดกอยู่
ตากล้องมือใหม่เด้อพี่น้อง โอ้
โอ้ สาวสีคือเอาปลาแดกดีแท้ ปลาแดกแซ่บ
ใส่ตอนปลาแดก
อันนี้ยังตัวหนึ่งล่ะ อ่ะ ยังตัว
ใส่ออกหลายตัวนี่
ประมาณสี่ห้าตัว
โอ้ ถืกพริกหลอเขียวคือสิจัดๆ แล้วบัดนี้ ไห้แล้วบัดนี้
ลูกเขยกับแม่เฒ่าก็สิไห้ใส่กัน
สิบ่ได้เปิดน้ำฉีดใส่บ่
พริกเขียวแล้วจังหวะมันบ่เห็นน่ะ
ข่อยเคี่ยขึ้น
โอ้ย
คนลงเงงบ่แม่นบ่
มาคักแล้วบัดนี้
เอาคำใหญ่ไป
เนาะ มานอนอยู่ลุ่ม
ได้ด้วย นั่น เป็นน้ำ
เป็นบ่พอ
ตำบักหุ่งบ่บก <laughs> มันเผ็ด มันเผ็ดออกฮ้อนนั่น เผ็ดแฮง กินกับอันแกงหน่อไม้ซ้ำบัดนี้แฮงออกฮ้อนแล้วบัดนี้
เผ็ดหน่อไม้อันหนึ่งเผ็ดบักพริก
แม่น
เทิงเผ็ดเทิงฮ้อนไปกัน
ไห้ ไห้บ่ ไห้
ลืมตัว ลืมเขา เขาจะมาเกี่ยวกว่า ตำบักหุ่งกินบ่ได้เลย
ฮะ
โอ้ย
แหลมจังครับ คักอีหลี คักโพดคักเหลือ อู้ย
บ่มีลมแฮงคักเนาะ
โอ้ย โอ้ย ขี้มูกแตก
หือ
ใส่หน่อยใส่ยัง
เอาเบิ่ง
โอ้
โอ้ ตากแดดพร้อมเด้บัดนี้
ข้าวเดือนแจ้ง
นี่เด้หน่วย บ่แม่นบวบเนาะ
จักเบิ่ง
ชวนพ่อใหญ่หมีไปกินนำแล้ว ฮึ เอาวะ กินข้าวบ่อิ่มแล้ว
หมูสิแนมปากเนาะ
อ้ายหมู ม่วงหล่นลง ปลาแห้งยาเอือบ
แซ่บคัก
เอือบหา
ยา
นัวดีขนาด
ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ถ้วยนี่
สี่คนกินยังบ่บก
ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่ ถ้วยใหญ่
ถ้วยใหญ่หลายบ่บกจักเทื่อ
ขยายออกกันเท่าอ่าง
แซ่บคัก
เช็ดน้ำหูน้ำตา
เอาอีกก่อนจักคำ
เครื่องหายเครื่องหอม
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด
ทั้งแซ่บทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เอ้า ซดเพื่อพี่น้องแล้วครับ เรียบร้อย โอ้ เดี๋ยว <laughs> พักไว้ก่อน เดี๋ยวต่อเนาะพี่น้อง <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ บ่าวท้าวคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ กินข้าวตุ้มโฮมนะครับ อยู่บ้านแม่เฒ่านะครับ กินอันแกงหน่อไม้ โอ้ย พู้นน่ะ ทั้งเหื่อ <laughs> เอา ฝากพี่น้องนะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวด้วยนะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ